พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เสนอ ตอนที่ 2เรื่อง ทูเรนิทาน ความปรารถนาของสุเมธดาบสและลำดับแห่งการบำเพ็ญพุทธบารมี ในมัทุรัตถวิลาสินีอรรถกถากุทกนิกายพุทธวงศ์กล่าวว่า ในครั้งอดีตพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์มีนามว่าสุเมธ อยู่ในพระนครอมรวดี เรียนจบไตรเพท เมื่อบิดามารดาหาชีวิตไม่แล้วสิริวัฒกะ ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติได้นำบัญชีทรัพย์สินมาแสดงและเปิดคลังที่เต็มไปด้วยทองเงินแก้วมณีและมุกดาแจ้งทรัพย์สินตั้งแต่3ชั่วตระกูลว่า ทรัพย์ประมาณเท่านี้เป็นของบิดามารดาประมาณเท่านี้เป็นของปู่ย่าตายายและทวดของท่านแล้วกล่าวว่า ขอท่านจงปกครองทรัพย์สินนี้เถิด สุเมธบัณฑิตคิดว่าญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาของเราเป็นต้นอุตส่าห์รวบรวมทรัพย์สินเหล่านี้ไว้เป็นอันมาก ถึงอย่างนั้นเมื่อจะไปสู่ประโลกก็ถือเอาไปไม่ได้แม้แต่สลึงเดียว ควรที่เราจักทำเหตุแห่งการถือเอาไปไม่ได้จึงกราบทูลแก่พระราชาให้ตีกลองล้องเปล่าประกาศในพระนครบริจาคทานแก่มหาชนแล้วออกบวชเป็นดาบสบำเพ็ญพรตอยู่ณบรรณศาลาที่ภูเขาชื่อว่าธรรมิกะไม่ไกลจากป่าหิมพานต์เมื่อครบ7 วันก็ได้บรรลุกำลังแห่งอภิญญา5สมาบัติ8ในการนั้นพระบรมศาสดาพระนามว่าทีปังกร เสด็จอุบัติขึ้นในโลกตรัสรู้แล้วทรงแสดงพระธรรมจักรให้เป็นไป พระองค์พร้อมด้วยพระขีณาสพแวดล้อมเสด็จจาริกไปยังคามนิคมและราชธานี เพื่ออนุเคราะห์บรรดาสัตว์โลกให้ล่วงพ้นสังสารวัฏได้เสด็จมายังรัมมนครอันเป็นสถานที่ประสูติ บรรดาอุบาสกอุบาสิกาชาวรัมมนครสดับข่าวว่า พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเสด็จมาสู่เมืองของพวกตน ต่างพากันแผ้วถางตกแต่งมรรคาเพื่อต้อนรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ เหล่ามหาชน เตรียมจัดสร้างมณฑปประดับประดาด้วยพองดอกไม้ของหอมปูลาดพระพุทธอาฏอันอบร่ำด้วยของหอมยกธงปตาก ยกธงชัยและธงผ้าผ้าหลากสี แล้วแผ้วถางทาง ที่พระทีปังกรพระพุทธเจ้าจะเสด็จดำเนินผ่านให้เรียบร้อยที่ใดเป็นที่ลุ่มก็นำดินมาถมให้ได้ระดับเสมอกัน เพื่อความสะดวกของพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวก ครั้งนั้น สุเมธดาบสประสงค์จะไปยังป่าหิมพานต์ด้านทิศเหนือจึงเข้าจตุตฌานมีอภิญญาเป็นบาท ออกจากฌานแล้วเหาะไป เมื่อมองลงมาเห็นคนทั้งหลายกำลังร่าเริงยินดีพากันแผ้วถางและตกแต่งหนทางอยู่จึงลงมาถามว่า ท่านผู้เจริญพวกท่านแผ้วถางทางนี้เพื่อผู้ใด ชนเหล่านั้นกล่าวว่าเพื่อประโยชน์แก่พระทีปังกรพุทธเจ้า สุเมธดาบสได้สดับดังนั้นบังเกิดปีติโสมนัสคิดว่า อย่าให้การเช่นนี้ล่วงไปเลยกล่าวกับมหาชนว่าหากท่านแผ้วถางทางเพื่อพระพุทธเจ้าก็ขอจงให้โอกาสแก่เราบ้างเถิดแม้เราก็จะแผ้วถางทางอันเป็นที่เสด็จดำเนินของพระพุทธเจ้าร่วมกับพวกท่านด้วย ขณะที่สุเมธดาบสตกแต่งทางนั้นยังไม่สำเร็จเรียบร้อย พระทีปังกรพระพุทธเจ้าแวดล้อมด้วยพระขีณาสพทั้งหลายก็เสด็จมาถึงตรงทางนั้นเทวดาและมนุษย์ต่างปรีดาปราโมทย์แซ่ซ้องสาธุการ ประคองอัญชลีตามเสด็จพระตถาคต สุเมธดาบสเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จใกล้เข้ามาคิดว่าวันนี้เราควรสละชีวิตเพื่อพระทศพล จึงสยายผมปูลาดแผ่นหนังลงบนเปลือกตมนอนคว่ำหน้าทอดตนเป็นสะพานเพื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคิดว่า ขอพระพุทธเจ้าจงเหยียบหลังเราเสด็จข้ามไปพร้อมกับพระขีณาสพทั้งหลายเสมือนทรงเหยียบสะพานเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จใกล้เข้ามาโดยลำดับสุเมธดาบสได้เห็นพระรูปโฉมของพระทีปังกรพุทธเจ้าอันประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ32ประการพร้อมอนุพยัญชนะ80เปล่งพระพุทธรัศมีงดงามสุเมธดาบสก็ยิ่งเกิดปีติเลื่อมใส ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอธิษฐานจิตว่า เรา จักบรรลุพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระพุทธเจ้าในโลกจากยังมนุษยโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ข้ามพ้นโอคะห้วงน้ำคือกิเลสของหมู่สัตว์ด้วยกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ลำดับนั้นพระทีปังกรพุทธเจ้าเสด็จมาถึงณที่นั้นประทับยืนอยู่เบื้องศีรษะของสุเมธบัณฑิตตรัสพระคาถาว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ จงดูดาบสผู้มีตบะรุ่งเรืองนี้ในกัปอันหาประมาณไม่ได้ระหว่างภัทรกัป กับที่มีพระพุทธเจ้า5พระองค์ ดาบสนี้จักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตจะเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสทรงเริ่มตั้งความภาคเพียร บำเพ็ญทุกขกิริยาพระองค์จักประทับนั่งณควงไม้อชปาลนิโครธทรงรับข้าวปายาตณที่นั้น แล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา จักเสวยข้าวปายาตณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จเข้าไปยังควงไม้โพธิพฤกษ์ตามมรรคาอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้ต่อแต่นั้นพระองค์ผู้ทรงพระเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมจักทำประทักษิณโพธิมณฑล และตรัสรู้ณควงไม้โพธิพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นชาวโลกเรียกกันว่าอสัตถะ พระมารดาผู้ให้กำเนิดของพระดาบสนี้จักมีนามว่ามายาพระบิดามีพระนามว่าสุโธทนะดาบสนี้จักมีนามว่าโคดมพระเถระนามว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะจักเป็นพระอัครสาวกพระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถากพระเถรีนามว่าเขมาและอุบลวรรณาจักเป็นอัครสาวิกาจิตตครบดีและหัตถกะอาลวกะจักเป็นอัครอุบาสก นางอุตราและนางกุชุตราจักเป็นอัครอุบาสิกา สุเมธดาบสได้สดับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วบังเกิดโสมนัสเป็นยิ่งนักคิดว่าพระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐย่อมเที่ยงแท้ ต่อไปในอนาคตความปรารถนาของเราจักสำเร็จเราคงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน แม้มหาชนก็พากันร่าเริงยินดีว่าท่านผู้นี้จักเป็นพุทธางกูลคือหน่อของพระพุทธเจ้า ต่างตั้งความปรารถนาว่า ในศาสนาของพระบรมโลกนาถพระองค์นี้ในอนาคต ขอเราทั้งหลายพึงรู้แจ้งอริยสัจธรรมอันเป็นผลเลิศ ในเวลาที่สุเมธดาบสนี้เป็นพระพุทธเจ้าเถิด พระทศพลทีปังกร และพระขีณาสพทั้งมวล ทรงสรรเสริญพระโพธิสัตว์บูชาด้วยดอกไม้8 กำ แล้วเสด็จไปประทับยังสุทัศนมหาวิหาร เหล่าเทวดาบูชาพระโพธิสัตว์กระทำประทักษิณแล้วก็กลับไปยังวิมานของตน ปวงชนชาวรัมมนครบูชากราบไหว้แล้วต่างก็กลับไปตระเตรียมอาสาดิสถานเพื่อถวายแก่พระบรมศาสดาและพระสงฆ์สาวกในวันรุ่งขึ้น